เกี่ยวกับเรื่องของราคานมนะคะ ทางกรมการค้าภายในก็เปิดเผยนะคะ ว่านมบางยี่ห้อเนี่ยทยอยปรับขึ้นราคาแล้วนะคะ ขณะที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าส่วนใหญ่ก็ยังคงจำหน่ายในราคาเดิมค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีนะคะ รองอธิบดีกรมการค้าภายในได้กล่าวว่าภายหลังจากที่กรมการค้าภายในนะคะ ได้อนุญาตให้มีการขึ้นราคานมสดพร้อมดื่ม โดยการปรับขึ้นราคาในส่วนของนมขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบห้า ซีซี ให้ขึ้นขวดหรือว่ากล่องนะคะ เฉลี่ย ห้าสิบ สตางค์นะคะ ขณะที่นมสดขนาด หนึ่ง ลิตร ก็ปรับขึ้นนะคะ เฉลี่ยต่อกล่องหรือขวดเนี่ยอยู่ที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้ก็มีบางยี่ห้อได้ทยอยปรับขึ้นราคาแล้ว ส่วนราคาจำหน่ายในท้องตลาดห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็ยังคงจัดจำหน่ายราคาเดิม ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการปริมาณสต็อกเดิมนะคะ ที่มีอยู่ รวมถึงเป็นไปตามมาตรการส่งเสริมการขายของแต่ละที่ด้วย เนื่องจากราคาก็มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคนะคะ มีผลต่อการตัดสินใจอย่างมากเลย ทั้งนี้เนี่ยกรมการค้าภายในได้อนุมัติผู้ประกอบการไปแล้วทั้งหมด สิบสาม รายค่ะ และมีบางส่วนนะคะ ได้ยื่นเรื่องขออนุมัติเพิ่มเติมด้วย ซึ่งทางกรมการค้าภายในก็อยู่ในขั้นตอนนะคะ ระหว่างการพิจารณาข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เพื่ออนุญาตให้ปรับขึ้นราคาต่อไปค่ะ
ครับ